กราบขอขมาป๋าชุ้น สะท้านฟ้าอีมิเนนแอร์ ดาราช่องเจ็ด นักชกจอมเก๋าวัย สามสิบห้า ปีนะครับที่มีข่าวย้ายไปซบศึกเพชรยินดีแล้ว ล่าสุดได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุการย้ายศึก พร้อมกราบขอขมาป๋าชุ้นเกียรติเพชร สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai อัปเดตข่าวสารวงการมวยทาง YouTube กับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ สะท้านฟ้าเสริมพรวิวัฒน์นะครับหรือว่าสะท้านฟ้าอีมิเนนแอร์สะท้านฟ้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่เพื่อนๆนั้นติดตามติดตามกันมาอย่างยาวนานปัจจุบันเขาอายุ สามสิบห้า ปีครับ เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร มวยจังหวะฝีมือจากจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็หลายคนน่าจะทราบกันดีสมัยใช้อีมิเนนแอร์ก็เป็นดาราเจ็ดสีเลยครับ ฟอร์มหลังนะครับ มีชกในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับ วันที่ สี่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็เจอกับเพชรแม่พริกฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับไว้นั้นก็แพ้น็อกยกสี่ แล้วก็ถ้าเป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับก็มีเจอกับวินมอรัตนบัณฑิตครับไปนั้นเขาก็แพ้ให้กับวินมอรัตนบัณฑิตเหมือนกัน ซึ่งพี่แจ็คสะท้านฟ้านะครับก็ได้ออกมาโพสต์หน้า Facebook ของตัวเองบอกว่าผมต้องกราบขอขมาเฮียชุนด้วยครับ ผมสำนึกบุญคุณมาตลอด การข้ามมาชกศึกเพชรยินดีนั้น เนื่องจากหัวหน้าคณะทนายต๋อยได้มอบผมให้กับค่ายมวยเพชรพัชระอะคาเดมี่แล้ว ทางค่ายเสนอผมชกศึกไหน ผมก็ต้องชกตามที่ค่ายเขาจัดให้ชก ผมไม่ได้อยู่ค่ายเสริมพรวิวัฒน์แล้วด้วยเช่นกัน ผมขอชี้แจงให้แฟนมวยทราบ และขออภัยทุกท่านที่เกี่ยวข้องด้วยครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารวงการมวยครับที่นำมาฝากกัน สะท้านฟ้านะครับไฟหน้าจะเจอกับใครตอนนี้ข้ามไปชกที่ศึกเพชรยินดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อย่างที่บอกครับเขามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับเพชรพัชราคาเดมี่นานพอสมควรแล้วนะครับ นี่เป็นข่าวสารวงการมวยที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ครับ ฝากไว้ด้วย แอดมวยดัง มีแอดนำหน้า M U A Y D U N G แอดมวยดังกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง Sor phattanachai รับโบนัสพิเศษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบข่าวแบบนี้นะครับอยากจะรับฟังข่าวสารวงการมวยก่อนใครกดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai เอาไว้ครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุปุสุคนครับ